สุริยะกับหมู่บ้านไร้เงา ณ หมู่บ้านเล็กๆ อันแสนอบอุ่น มีเด็กชายชื่อสุริยะอาศัยอยู่ สุริยะเป็นเด็กชายวัย5 ขวบ สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดและกางเกงสีน้ำตาล เขาเป็นเด็กที่ร่าเริง ช่างสงสัยและชอบการผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจทุกๆเช้า สุริยะจะตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อมานั่งเล่นที่หน้าบ้าน และสิ่งที่เขาสังเกตเห็นอยู่เสมอคือเงาของทุกสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้บ้านเรือน หรือแม้แต่ตัวเขาเองแต่แล้ววันหนึ่ง สุริยะก็เกิดคำถามขึ้นในใจว่าจะมีหมู่บ้านที่ไม่มีเงาบ้างไหมนะ ความคิดนี้ทำให้สุริยะเริ่มออกเดินทางเพื่อค้นหาหมู่บ้านในฝัน เขาเตรียมกระเป๋าไปใบเล็กใส่ขนมปังและน้ำดื่ม แล้วออกเดินทางไปยังป่าใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านในป่า สุริยะได้พบกับกระต่ายน้อยสีขาว กระต่ายตัวนั้นมีดวงตาสีแดงสดใสและขนปุยสีขาวราวกับปุยเมฆ สุริยะทักทายกระต่ายด้วยรอยยิ้มสวัสดีจ้ะกระต่ายน้อย เธอพอจะรู้ไหมว่ามีหมู่บ้านที่ไม่มีเงาอยู่ที่ไหนบ้าง กระต่ายน้อยกระโดดไปมาอย่างตื่นเต้นก่อนจะตอบสุริยะด้วยเสียงใสว่า หมู่บ้านไร้เงาข้าเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับหมู่บ้านนั้นเหมือนกัน ว่ากันว่าเป็นหมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาที่แสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องถึงได้ แต่ข้าไม่เคยไปที่นั่นหรอกนะ สุริยะตาเป็นประกายเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาจึงขอให้กระต่ายน้อยช่วยนำไปยังหุบเขาแห่งนั้น กระต่ายน้อยตกลงที่จะช่วยสุริยะนำทาง ทั้งสองเดินทางลึกเข้าไปในป่าใหญ่ผ่านลำธารใสและเนินเขาเตี้ยๆ ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับนกฮูกตาโตนกฮูกถามว่าพวกเขากำลังจะไปไหน สุริยะเล่าเรื่องหมู่บ้านไร้เงาให้นกฮูกฟังนกฮูกฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะบอกว่าข้าเคยเห็นหุบเขาที่แสงอาทิตย์ไม่ส่องถึงอยู่ทางทิศเหนือ แต่ทางไปนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค สุริยะไม่ย่อท้อเขาขอบคุณนกฮูกและตัดสินใจเดินทางต่อไป กระต่ายน้อยกระโดดนำทางไปข้างหน้าระหว่างทาง พวกเขาต้องเผชิญกับทางลาดชันและพุ่มไม้หนาทึบ แต่สุริยะก็ไม่เคยท้อถอย เขาปีนป่ายและเดินฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปด้วยความมุ่งมั่น เพราะเขามีความหวังว่าจะได้พบกับหมู่บ้านไร้เงาในที่สุด ในที่สุดสุริยะและกระต่ายน้อยก็เดินทางมาถึงหน้าหุบเขาที่นกฮูกบอก หุบเขานั้นมืดมิดและเงียบสงบแสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลอดเข้ามาได้ สุริยะรู้สึกตื่นเต้น แต่ก็แอบกลัวเล็กน้อย กระต่ายน้อยให้กำลังใจสุริยะ ไม่ต้องกลัวนะสุริยะ ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าเอง ทั้งสองเดินเข้าไปในหุบเขาอย่างระมัดระวัง บรรยากาศในหุบเขานั้นเย็นเยือกและชื้นแฉะพวกเขาเดินผ่านถ้ำเล็กๆ และน้ำตกที่ไหลรินระหว่างทางพวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆ แต่ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนสุริยะเริ่มรู้สึกเหนื่อย แต่เขาก็พยายามเดินต่อไป เพราะเขารู้ว่าหมู่บ้านไร้อาจจะอยู่ไม่ไกล ในที่สุดสุริยะและกระต่ายน้อยก็มาถึงใจกลางหุบเขาที่นั่นเอง พวกเขาได้พบกับหมู่บ้านที่ไม่มีเงา หมู่บ้านนั้นตั้งอยู่บนที่ราบเล็กๆ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูง บ้านเรือนในหมู่บ้านทำจากหินสีดำสนิท และไม่มีแสงอาทิตย์ส่องถึงจริงๆ สุริยะรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เห็น ผู้คนในหมู่บ้านไร้เงาออกมาต้อนรับสุริยะและกระต่ายน้อย พวกเขาเป็นคนใจดีและเป็นมิตร พวกเขาเล่าให้สุริยะฟังว่า หมู่บ้านของพวกเขาถูกสร้างขึ้นในหุบเขาแห่งนี้มานานหลายร้อยปีแล้ว และด้วยภูมิประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีเงาในยามเช้า สุริยะใช้เวลาหลายวันในหมู่บ้านไร้เงา เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มากมายจากผู้คนในหมู่บ้าน เขาได้เรียนรู้ว่าการไม่มีเงาไม่ได้หมายความว่าไม่มีความสุข แต่เป็นการใช้ชีวิตในแบบที่แตกต่างออกไปสุริยะได้เล่นกับเด็กๆ ในหมู่บ้านและได้ช่วยผู้ใหญ่ทำงานต่างเขารู้สึกมีความสุขมาก เมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับสุริยะรู้สึกใจหาย เขาขอบคุณผู้คนในหมู่บ้านไร้เงาสำหรับมิตรภาพและการต้อนรับที่อบอุ่น ผู้คนในหมู่บ้านมอบของที่ระลึกให้สุริยะเป็นหินสีดำเล็กๆ ที่สามารถเรืองแสงได้ในที่มืด สุริยะสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมพวกเขาอีกครั้ง สุริยะและกระต่ายน้อยเดินทางกับหมู่บ้านของตนระหว่างทาง สุริยะคิดถึงประสบการณ์ที่เขาได้รับ เขาได้เรียนรู้ว่าโลกนี้ยังมีสิ่งที่น่าค้นหาอีกมากมาย และการผจญภัยเป็นสิ่งที่สนุกและคุ้มค่า เขาตัดสินใจว่าจะออกเดินทางเพื่อค้นหาสิ่งใหม่ต่อไป เมื่อสุริยะกลับถึงบ้าน พ่อแม่ของเขารู้สึกดีใจมากที่เห็นเขากลับมาอย่างปลอดภัย สุริยะเล่าเรื่องการผจญภัยของเขาให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ฟังอย่างตั้งใจและภูมิใจในตัวลูกชายของตน สุริยะเก็บหินสีดำเรืองแสงไว้เป็นอย่างดี เพื่อเตือนใจเขาถึงการผจญภัยในครั้งนี้ และสัญญาว่าจะออกเดินทางเพื่อค้นหาสิ่งใหม่ๆต่อไป และแล้วสุริยะก็เติบโตเป็นเด็กชายที่กล้าหาญและฉลาด เขาออกเดินทางเพื่อค้นหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ และไม่เคยลืมประสบการณ์ที่เขาได้รับจากหมู่บ้านไร้เงา เรื่องราวของสุริยะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆคนอื่นๆ กล้าที่จะออกไปค้นหาสิ่งใหม่ๆ และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ